หน้าแดงหน้าดำ
ไหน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 
อืม
ไปดูดิไปดูดิ ไปดูดิเออ เป็นขี้ยังเนี่ย
ยัง
มันปิดหน่อยเดียว
อือหือ
เปื้อนผ้าเฉย
มันจะขี้เช็ดเยี่ยวกันวะ
มันทันเปียกเลย เนาะ
เป็นโรคจิต
ขี้กันวะ
ลองพาแม่ไปซื้อเบ็ดหมกละ
วาย เอ๊ะ
อืมอืม
เออ เอาใหญ่แล้ว
ไม่เวอร์เวอร์
อืม
หยิบ หยิบกูเหรอไม่หยิบเลยดำ ดำหยิบกูเลยดำ
อืมอืมอืม
กัดกูกัดกูกัดกู
อืมน่ะหายใจไม่ออกนะ
ดูได้ไง น้ำลายกัดอีก นั่งก็ได้เออ นั่ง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 ดีนั่งดีนั่งดีนั่งดี
คอหัก
นั่งดีนั่งดี
คอหักซะเนาะ
จริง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 เออ
โอ้ย
จริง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 นอนก็ตดนั่งก็นอนก็ตดนั่งก็นอนเลยก็ขี้เอา
เออเลย เอานาน เนี่ย
เอ้ย นี่อ้วก
มันจะออกตั้งนานแล้ว
อาบน้ำดีกว่าไปอาบน้ำก่อน
มุมปากนะ
จริงนี่ห้าทำไมเหรอเฮ้ยมืด มืดเหรอ มืดเฮ้ยมืด ว้าย ว้าย
ตายเลย
จังเลยจังเลยจัง
หวยทับมาไม่ไหวแล้วมั้ง
ใคร
พ่อมั้ง ไปแล้วซื้อซื้อแล้วไปแล้ว
จริง จริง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 
ซื้อแล้วก็มาบ้านแล้วก็ไปแล้ว
อย่า
จริงจริง โอ้ โอ้
เอาเอาเอา
เฮ้ยอะไรตกใส่มือกูวะ
คอหักซะเนาะ
โอ้แม่นี่ก็เนาะ จะไปก็หนองบัวอยู่เนาะ
พอดีแหละเดี๋ยวไปซื้อผลไม้ด้วย
คุณนึกเข้าไปเหยียบรถแล้วเมื่อย
เดี๋ยวขับไปเองก็ได้
มึงไปดิมันก็แม่สองคนไป
อืมแค่นั้นแหละ